สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกันเช่นเคยนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือนมีนาคมนะครับจะมาวิเคราะห์บอลในคู่ของแอตมาดริดนะครับพบกับคาดิซนะครับผมเตะเวลาตีสามในลาลิก้านะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เดี๋ยวเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดกันก่อนเลยนะครับมาดูฝั่งของแอตมาดริดนะครับผมทำได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทำได้เก้าประตูนะครับในห้านัดหลังสุด เก้าประตูนะครับสำหรับแอตมาดริด ส่วนคาดิซนะครับผมทำได้ สอง สาม สี่ ทำได้สี่ประตูเองนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็อันดับกับคะแนน มาดูที่อันดับกับคะแนนนะครับแอตมาดริดนะครับอยู่อันดับสี่คะแนนสี่สิบแปดนะครับ อันดับสี่คะแนนสี่สิบแปดนะครับผม ส่วนคาดิซนะครับผมอันดับสิบแปดนะครับคะแนนยี่สิบสี่นะครับผม อันดับสิบแปดคะแนนยี่สิบสี่นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาเว็บดีๆเล่นนะครับผมก็แนะนำมาเล่นเว็บเดียวกันได้นะครับผมถ้าคุณชวนเพื่อนมาเล่นนะครับผมคุณก็จะได้อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเพื่อนด้วยนะครับผมยิ่งชวนมากก็ได้มากนะครับถอนได้ด้วยนะครับสำหรับ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับผมก็มาลองเล่นกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นทางของแอตมาดริดนะครับเปิดออกมาต่อที่ หนึ่งจุดห้า นะครับผมลูกครึ่งนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับสองลูกครึ่งนะครับ ก็เป็นทางของเจ้าบ้านนะครับต่อที่ลูกครึ่งนะครับผมแล้วก็สูงต่ำนะครับสองลูกครึ่งนะครับกดวิเคราะห์เลย อ่าสำหรับผลการคำนวณนะครับคู่แอตมาดริดพบกับคาดิซนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโปรแกรมคำนวณออกมานะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับ ส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของแอตมาดริดนะครับมีอยู่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทีมเยือนคาดิซมีอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ห่างกันมากๆพอสมควรเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงแนะนำให้เล่นตามโปรแกรมไปนะครับไปเล่นที่เต็งแอตมาดริดนะครับผมต่อที่ คือลูกลูก แอตมาดริดนะครับผมต่อลูกครึ่งนะครับผมก็ไป ตามกันได้นะครับผมผมว่าแอตมาดริดซัดในบ้านแน่นอนนะครับผมก็ไปตามกันได้นะครับแล้วก็ราคาสูงนะครับผมไปที่สูงแรกหรือว่าจะสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอเควันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ